สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆครับเนาะ สายๆถึงเที่ยงของวัน พุธนะครับ พุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ปี หกแปด คลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะคอตำลาว ส่วนคอฮานอยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะเมื่อเช้า ช่วงสายๆลงแนวทางไปแล้วนะครับคอฮานอย ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ลงให้แล้วนะครับเนาะแนวทางของฮานอยนะครับเนาะฮานอย ส่วน เอฟ ซี ที่ทักมาว่าขอแนวทางเซียนทวีก็ให้ลงไปแล้วนะครับขอรัฐบาลไทยไปเลื่อนดูนะครับเนาะเลื่อนดู ขอรัฐบาลไทยนะครับ ที่ใครยังไม่เห็นคลิปของเซียนทวีนะครับเนาะ เลื่อนดูนะเนาะเลื่อนคลิปดูไปกดตรงรูปคนนะครับเนาะรูปบ่าวสารคามแล้วก็ ไปเลื่อนดูคลิปย้อนหลังนะครับ กดตรงรูปคนเลยนะครับเนาะรูปคนซ้ายมือ เลื่อนดู เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะกดตามกดไลค์ไว้นะครับเนาะ ถ้าเรากดติดตามกดไลค์ใครไว้ปุ๊บ เอ ไอ มันจะจำเราครับเนาะจำเรา แล้วก็ เวลาลงคลิปมันจะเราจะเห็นอยู่เรื่อยๆครับเนาะถ้าเราไม่ดูดูแล้วไม่ค่อยกดไลค์ไม่ค่อยอะไร เขาจะไม่มาให้เราเห็นอีกเนาะเขาคิดว่าเราไม่ชอบนะครับเนาะ เอ ไอ เขาจะจำตรงที่เราดูจำที่เรากดไลค์นะครับ เอ ไอ นะครับเนาะ ชอบฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ถ้าชอบ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับเนาะเอาที่สะดวก คลิปนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนารอบสองทุ่มนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะ ทำบุญที่วัดเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาอาหารนกก่อนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ก่อนกลับบ้านไม่ได้ให้อาหารปลาก็ นอนไม่หลับนะครับเนาะ เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ต้องให้อาหารปลาก่อนกลับนะครับเนาะไปไหนก็แล้วแต่ บางกระเจ้าเอ้ยไปสุขภาพ สวนสุขภาพรัฐหลวงเอ้ยไป หนองประจักษ์เอ้ยนะครับเนาะก็ต้องให้อาหารปลาฟาร์มจระเข้ก็ต้องให้อาหารปลาเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะหาไอลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ผ่านมาเลขหกตัวนะครับห้าแปด แปดเจ็ด เจ็ดสี่ แปดกับเจ็ดเยอะมากครับเนาะ ห้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดสี่ สองตัวล่างแปดเจ็ดนะครับ สองตัวบนก็เจ็ดสี่เจ็ดบนเจ็ดล่างเลยนะครับเนาะเจ็ดบนเจ็ดล่างเลย สองตัวล่างแปดเจ็ดสองตัวบนเจ็ดสี่สามตัวบนก็เจ็ดเจ็ดสี่นะครับเจ็ดเจ็ดสี่ เมื่อวันจันทร์ที่เราบอกสารามไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะไม่ได้ลงคลิป ไม่มีเวลานะครับเนาะไม่มีเวลา บ่าวสามลงในช่องชุมชนนะครับเนาะมีใครเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะถ้าเห็นก็ฝากกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเนาะ ลงช่องชุมชนให้ไป แนวทางบ่าวสามให้ไปเด่นหนึ่งรองศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งรองศูนย์ จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ เลขเด่นนี้ตั้งหลักผิดจับคู่ไม่เข้าแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าอาจารย์ไหนเซียนไหนนะเนาะลำบากนะครับ ลำบากนะครับเขาออกแปดเจ็ดกับเจ็ดสี่ เราเด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะครับจับคู่ก็ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้านะครับ ที่เขาออกเจ็ดสี่นะครับเนาะเรามีแต่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดไม่มีนะครับเนาะ ส่วนแปดเจ็ด ส่วนหลักแปดก็แปดเจ็ดเราไม่มีแปดเจ็ดนะครับเรามีแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับเนาะ ห่างไกลเลย วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะลุ้นกันใหม่วันนี้มีเวลาอัดคลิปนะครับอัดคลิป สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะรับชมรับฟังได้ชอบค่อยไปลงทุนนะเนาะไม่ชอบข้ามไปนะครับสำหรับคอตำลาวนะครับเนาะ เราคอตำลาว สำหรับบ่าวสารคามว่าตำลาวเนี่ย ค่อนข้างกินยากครับเนาะกินยากพอสมควร แต่ว่าให้จับตาที่ตัวเด่นครับเนาะ ตัวเด่นบ่าวสารคามค่อนข้างมั่นใจครับเนาะ ค่อนข้างว่า มีลุ้นฝ่าจับคู่นะครับที่ดูดูมา อย่างน้อยตัวเด่นเข้าบ่อยกว่าจับคู่นะครับเนาะ วันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่าน่าจะไม่พลาดครับเนาะ ถ้าเป็นผิดพลาดเป็นไปตามสูตรงวดนี้ไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอด น่าจะเอาอยู่นะครับเนาะดูที่จะเป็นยังไงจะเอาอยู่ไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะตามตำรานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้เด่นแปดเด่นเก้านะครับซื้อติดสองตัวนี้ไว้นะครับ ซื้อติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอนนะครับ จับคู่นะครับแปดเจ็ดแปดหก แปดห้าแปดสี่ เก้าเจ็ดเก้าหก เก้าห้า เก้าสี่นะครับ ทวนกันนะครับ วันนี้เด่นแปดเด่นเก้าจับคู่ แปดเจ็ดแปดหก แปดห้าแปดสี่ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้าเก้าสี่นะครับแปดคู่ เน้นไปที่แปดหกแปดเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับไอ้เก้าหกนะครับ แปดหกแปดเจ็ด แล้วก็เก้าหกนะครับ เน้นในสามคู่นี้ ก็ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดนะครับก็มีแปด แปด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวดูให้เป็นแปลกๆครับเนาะใครดูดูหามดูเบิ้ลนะครับเนาะ ก็ ลาวพัฒนาเขาชอบเป็นอย่างนี้นะครับเนาะเราก็ต้องปรับสูตรตามนะครับ ก็แปดสี่ชุดนี้ให้เน้นที่แปด แปด หก แปด แปด เจ็ด แล้วก็เจ็ด เก้า หกนะครับเน้นในสามชุด ลาวพัฒนานะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุดสามตัวและสองตัวนะครับ แปด เจ็ดก็เป็นชุดคู่เดิมนะครับเนาะชุดเดิม ที่ลงให้ เมื่อที่ออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับเนาะแปด เจ็ด แต่ว่าสูตรมันได้อย่างนี้ครับเนาะ ก็ต้องเอามานะครับ แล้วก็ลาวพัฒนาก็มีอยู่เรื่อยนะครับเนาะมีเห็นอยู่เรื่อยอาจจะไม่บ่อยแต่ก็พอมีเห็นอยู่เรื่อยว่าออกตัวเดิมนะครับเนาะ ออกตัวเดิม ไม่ไม่แน่นะครับเนาะไม่แน่ถ้าไม่ชอบขีดทิ้งได้เลยนะครับเนาะใครไม่ชอบขีดทิ้งได้เลยแปด เจ็ด เจ็ด แปดคิดว่าเป็นตัวเดิมแอด ไม่น่ามาก็ขีดทิ้งได้เลยนะครับแต่บ่าวสารคามสูตรมันมาอย่างนี้ครับเนาะ จะตัดทิ้งก็เสียดายนะครับเนาะตัดทิ้งพอสูตรมาแล้วออกมาแล้วไงหลังเลยนะครับเนาะ ก็ใครตัดทิ้งก็ตัดได้เลยนะครับเนาะไม่ว่ากันแต่บ่าวสารคามชอบที่สุด คือสามคู่นี้นะครับก็ประมาณนี้ ก็ถ้าใครไม่ชอบสามคู่นี้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับ ไม่ชอบแปด เจ็ด ชอบแปด หก แปด ห้ามากกว่าก็ลุยไปครับเนาะ แปด ห้าก็ได้ลุยไป ก็ชอบหลักเก้ามากกว่าก็ลุยหลักเก้าไปเลยครับเนาะเก้า เจ็ด เก้า หก เก้า ห้า เก้า สี่นะครับ ถ้าไม่ชอบหลักแปดนะครับเนาะว่ามันออกไปแล้วก็ ย้ายไปเป็นหลักเก้าก็ได้ แต่ว่ามั่นใจวันนี้ว่า เสือเจ็ดสองตัวนี้ครับมีลุ้นแน่นอนครับเนาะ ถ้าไม่ชอบผมเปรียบประกบคู่ให้ก็ อีกหกคู่ที่เหลือนะครับเนาะไปใส่ไปประกบใส่ได้เลยหกคู่ที่เหลือจากที่ผมประกบให้นะครับก็ประมาณนี้ ขอบคุณนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้ทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ